สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่านดาวอังคารย้าย ดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่ 26 สิงหาคมถึงวันที่ 19 กันยายน 2567 นะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดาวพระอังคารย้าย จะมีสิ่งใหม่ๆให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษโคจรอยู่ในตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจ ในเรื่องของงานอาจจะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีอุปสรรคมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็งานจะยากขึ้น และมีปัญหาให้แก้ไขบ่อยขึ้น งานเยอะขึ้นแต่ก็ได้โชว์ความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ เห็นผลงานมีการได้ อาจจะ เปลี่ยนแปลงโดยการ ได้เสนอผลงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ มีโอกาสงาน จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีคนช่วยเหลือ มีคนคอยเมตตา มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ แล้วก็เป็นช่วงที่ จะเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ พบปะผู้คนมากขึ้น ผู้คนหลายๆกลุ่มหรือ มากหน้าหลายตา ผู้คนใหม่ๆ เพื่อนฝูงใหม่ๆ เป็นช่วงที่คุณจะอารมณ์ร้อนมากขึ้นด้วย เพราะว่าเจอแรงกดดันมากขึ้น มีคนทำให้หงุดหงิดมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเริ่มอะไรแล้วดีในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่กันด้วยว่าไพ่จะบอกอะไรคุณในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้นะคะ จะเกิดผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีเมษคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีเมษในการเลือกไพ่10ใบนะคะ โอ้ การตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลง เหมือนคุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะ เจอกับทางตัน เจอกับปัญหาที่มันจะต้องเลือกกับเส้นทางบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะเดินไป หรือกำลังตัดสินใจก็ได้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน The Devil เป็นช่วงที่มี พลัง Devil หมายถึงพลัง ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกพลังรุนแรง พลังของดาวพระอังคารนะคะ พลังของการอยากทำนู่นทำนี่ หรือเป็นช่วงที่คุณหมกมุ่นกับบางสิ่งอย่าง หรือเจอกับ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาเจอกับสภาวะของการต้องเลือกกับทางออก ให้กับตัวเอง บางท่าน อาจจะเลือกทางออกในเรื่องของงาน มีปัญหาในเรื่องของงานต้องแก้ไข เป็นช่วงที่มีความกดดันมากๆก็ได้เนาะ Six of Swords ไพ่ขึ้นมาเชื่อมโยงกับดวงดาวนะคะ Six of Swords หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายที่อยู่อาศัย การเดินทาง จะมีสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณ มีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่คุณ เป็นคนที่มานะพยายามเนาะ กับทุกๆเรื่อง กับทุกๆอย่าง ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก คุณเป็นคนที่มองโลก ไม่เหมือนคนอื่นอะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมานะบักบั่นทำ ตอนนี้มันกำลังจะสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับสิ่งที่ทำเนาะ ถึงมันจะมีความกดดัน แต่คุณก็อย่างที่บอกว่ามองโลกไม่เหมือนคนอื่น มองโลกในแง่ดี เป็นช่วงที่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามา บางคนท่านการเงินดีขึ้น มันมีความ smooth มากขึ้น หรือเจอกับทางออกในเรื่องของปัญหาการเงิน บางคนบางท่านมีหนี้มีสิน เป็นช่วงที่ ได้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะปรับเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ กำลังที่จะเปลี่ยนแปลง โดยการที่จะออกจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้ ในเรื่องของงานก็ได้ คุณน่าจะคิดมานานแล้วเนาะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในเรื่องของการตัดสินใจครั้งนี้ อาจจะตัดสินใจในเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ที่ทำงานใหม่ หรือ อาจจะ ออกไปทำงานที่ตัวเองรัก ที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองมีความ ถนัดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะงานเก่าอาจจะถึงทางตันที่รู้สึกว่ามันไปไม่ไหว เบื่อกับคน เบื่อกับงาน รู้สึกกดดันมากๆก็ได้ แต่คุณนี่ มีดวงเป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีโอกาสที่งานของคุณจะลื่นไหล การลงทุนการทำอะไรของคุณก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก คุณเป็นคนที่ คิดก่อนทำเสมอ มันก็เลยสำเร็จได้ไม่ยาก สี่ไม้เท้าคือความสำเร็จในอนาคตของคุณ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะบอกอะไรอีก ไพ่ขยาย อุ๊ย เหมือนคุณคาดหวังเนาะ คาดหวังกับสิ่งที่ทำเยอะมากๆ ทำให้คุณเครียด ทำให้ตัวเองกดดัน บางคนบางท่านอาจจะคิด ไปก่อนล่วงหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ได้ มันทำให้คุณเครียด บางคนบางท่านก็ มันมีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะบางคนบางท่านรอคอยอะไรอยู่หรือเครียดกับมัน หมกมุ่นกับมันมากๆมันทำให้ปิดกั้นความ passion ของคุณน่ะ กังวลกับมันมากเครียดกับมันมากมันเลยทำให้ มันไปปิดกั้น สิ่งที่คุณเป็น จริงๆคุณมีไอเดียเยอะเป็นคนที่มีไอเดียดีแล้วก็ สามารถที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้แต่ขอให้คุณอย่าเครียดกับมันพยายามสบายสบาย friendly กับมันแล้วก็ ทำให้สมองเปิดเหมือนคุณมี sense ที่ดีนะ คุณมองขาดกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น การมีประสบการณ์การเป็นคนที่ มองโลกไม่เหมือนคนอื่น มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่ มองสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะอาจจะเป็นการมองในเรื่องของงาน เหมือนคุณมองขาดมองไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ คุณจะได้รับการยกย่อง จากสิ่งที่ทำ แต่ก็จะมีคนคอยขัดขวางคุณ คุณอยู่ใน passion ที่แบบหมกมุ่นกับมันมากๆคุณทำอะไรทำอย่างจริงจังตั้งใจ บางคนท่านรอคอยสิ่ง ที่จะทำให้ตัวเองหลุดออกจากปัญหาเดิมๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเหมือนคุณกำลัง หาทางออกลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการหาเงินก็ได้คุณเป็นนักวางแผนเป็นนักวิเคราะห์ลึกแล้วก็เป็น นักลงทุนตัวยงในเรื่องของการ ดีลงานการวางแผนการสร้างงานสร้างรายได้อะไรแบบนี้ เพราะว่าราชาถือเหรียญหมายถึง เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนการ ในเรื่องของการเงินมีความคิดในเรื่องของการเงินหลากหลายทางบางคนท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะปังได้บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงาม ร้านเสริมสวย หรือไม่ก็ความสวยความงามแบบนี้ค่ะปังมากๆเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ความเหนื่อยความยากก็จะมีเข้ามาเป็นพักๆแต่คุณก็จะสามารถที่จะ จัดการได้จนสำเร็จเนาะอะไรที่มันเป็นปัญหาเหมือนคุณจัดการได้อะเพราะว่าความพยายามของคุณคุณเป็นคนเก่งนะคะ มองสิ่งต่างๆขาดอะ เซนส์ดีเซนส์แรงแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องด้วย ความสุขอยู่ปลายทางนะคะ9ถ้วย10ถ้วยความสุขความสมหวังความร่ำรวยการกินดีอยู่ดีความอบันดันเกิดขึ้นแน่นอนความพยายามของคุณส่งผลดีแน่นอนเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายาม ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณบางคนบางท่านมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางคนบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงสายงานหรือบางคนบางท่านอาจจะ ได้โอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานโปรเจกต์ใหม่ๆมันจะมีเข้ามาในช่วงนี้ แต่ว่าความพยายามมันจะต้องมีมากขึ้น เป็นช่วงที่ดาวพระอังคารส่งผล กระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นมีความอยากที่จะทำหลายๆสิ่งให้ตัวเองประสบความสำเร็จบางคนบางท่านอาจจะได้เจอกับผู้คน ใหม่ๆเจอการ เหมือนกับเจอแล้วทำให้ได้โอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นติดต่อการดีลงานการลงทุนอะไรมันมีเข้ามาด้วยในช่วงนี้ ก็ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะ10ถ้วยมันขึ้น4ไม้เท้าก็ขึ้น สำเร็จแน่นอนขอให้คุณพยายามอีกนิดนึงบางคนบางท่านความพยายามอาจจะไม่เท่ากันบางคนบางท่านเหนื่อยมากเหนื่อยแต่สำเร็จค่ะเพราะว่างานแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็ทำนิดเดียวไม่เหนื่อยมากแต่ประสบความสำเร็จบางคนบางท่านก็ทำแบบเหนื่อยมากๆก็ยังคิดอยู่เนาะว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่แต่ดาวมันขึ้นขนาดนี้แล้ว ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนแต่ขอให้คุณต้องรออีกหน่อย การรอของคุณจะส่งผลดีแน่นอนความสำเร็จกำลังมา ไม่ต้องเครียดกับมันแล้วเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอนนะคะไพ่ก็ขึ้นแบบนั้นเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณจากไพ่ที่ขึ้น การเงินของคุณกำลังฟื้นตัวนะคะเพราะว่าดาวภพเรือน การเงินของคุณมีดาวพฤหัสอยู่แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้โชคลาภเงินทองช่วงนี้ด้วยเป็นช่วงที่คุณ จะฟื้นตัวในเรื่องของการเงินนะคะถึงจะมีในเรื่องของภาระหนี้สินอยู่แต่ว่าเป็นภาระหนี้สินที่คุณอาจจะ อยากซื้ออยากได้อยากมีก็ได้บางคนอยากซื้อบ้านบางคนอยากซื้อรถบางคนอยากซื้อของถูกใจคุณจะได้ซื้อคุณจะได้ทำคุณจะได้ ในสิ่งที่คุณอยากได้ ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือจากที่จ่ายอยู่ แต่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะบางคนบางท่านได้เรื่อง บางคนบางท่านมีเกณฑ์จะ เสียเงินไปกับการ ต่อประกันรถต่อประกันบ้านหรือเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมาย การเงินของคุณแข็งแรงดีค่ะถึงจะจ่ายแต่คุณก็มีจ่ายเนาะเป็นช่วงที่บางคนบางท่านอาจจะ ได้รักษาตัวหรือ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้หาหมอบ้าง อาจจะด้วยความที่พักผ่อนไม่เพียงพอมีอาการเวียนหัวหรือเป็นช่วงที่คุณ ต้องพักผ่อนเยอะๆงานเข้าเยอะอาจจะไม่ได้พักผ่อนเหมือนคุณจะต้องจัดสรรเวลาในเรื่องของงาน เพราะว่าไม่งั้นสุขภาพร่างกายก็จะแย่ไปด้วยเนาะ บางคนบางท่านก็ระวังในเรื่องของ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูกแล้วก็ช่วงขาลงมาอาจจะมีอาการที่มันเจ็บป่วยได้เหมือนกัน ตรวจมั่งก็ดีนะคะ ค่ะเพราะไพ่มันขึ้นโชว์เดวิลกับแฮงแมนไม่ค่อยดีกับในเรื่องของผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับคุณอีก ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้คะ อันนี้หมอหนิงขออ่านดาวพระอังคารดวงเดียวนะคะ ดาวอื่นก็ แจมแจมด้วยนิดหน่อยเนาะแต่ว่าจะเน้นดาวอังคารนะคะ ความซื่อตรง วิทยากร ผจญภัย ความคืบหน้า แรงดึงดูด ศักดิ์ศรี บางคนท่านสิ่งที่คุณจะได้รับคือความถูกต้องความเท่าเทียม สิ่งใดที่คุณทำความถูกต้องมันจะบังเกิด หมายถึงว่าคุณทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น เป็นช่วงที่ ดาวพระเกตุก็ส่งผลกับคุณนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภเงินทองความสำเร็จความรุ่งเรือง เพราะดาวพระเกตุอยู่ในเรือนภพเรือนสุภะ ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณความเจริญก้าวหน้า การงานกำลังเจริญเติบโตบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการ ขายบ้านขายคอนโด หรือซื้อบ้านซื้อคอนโดมีโอกาสที่จะได้ซื้อได้ขายนะคะ เป็นช่วงที่จะได้รับคู่ค้าคู่ขายที่ดีเข้ามาเป็นช่วงที่ การงานของคุณจะรุ่งเรือง แล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่คุณพึงจะได้พึงจะเสียอะไรประมาณนี้คือ อยากได้ของถูกใจหรือจะ เปย์คู่รักคู่ครอง อาจจะพากันไปท่องเที่ยวมันมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินการเดินทาง เสียเงินกับคู่รักคู่ครอง หรือเสียเงินให้กับ การ ให้กับบุตรบริวารแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถึงจะมี ปัญหาเข้ามาบ้าง แต่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่บางคนบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ศักดิ์ศรีขึ้นมา บางคนบางท่าน ตำแหน่งนี้สามารถทำให้คุณต่อยอดไปใน ทางอื่นได้ด้วย เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ ถึงเวลาที่จะได้รับอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น ความร่ำรวย การมีเงินทอง มี ฐานะความมั่นคงในเรื่องของการเงิน แล้วก็มี ศักดิ์ศรีอาจจะหมายถึงการ ได้มาเป็นนายตัวเองก็ได้ หรือบางคนบางท่านอาจจะถ้าทำในองค์กรก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ สองถ้วยคือสิ่งดีๆที่คุณจะได้ แล้วก็ซื่อตรง justice ซื่อตรง ความซื่อตรง การที่คุณเป็นคนไม่ย่อท้อเนาะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือขยัน อดทน มานะบักบั่นอะไรมา คุณจะได้รับสิ่งที่คุณอยากจะได้อะ แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่อยู่ไม่ไกลแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่ขยันอดทนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีกคะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษนี่ จะต้องเหนื่อยแน่นอน เหนื่อยแต่ดีเหนื่อยแล้วได้เงินค่ะโอ้โหอบันดันขึ้นมา การมีเงินทองการมีความ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินโภคทรัพย์แล้วก็ ความสุขในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามานะคะบางคนบางท่านอาจจะได้ดูแลตัวเองบอดี้ คุณจะสวยขึ้นหล่อขึ้นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ intention รักตัวเอง อย่างที่หนิงบอกว่าบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปหาหมอเพื่อจะดูแลร่างกายดูแลตัวเองดูแลสุขภาพก็ได้ Speak up เป็นช่วงที่ดาวพระพุธทำงานสิ่งที่คุณพูดจะประสบความสำเร็จ การได้รับ การเงินที่ดีหรือเป็นช่วงที่ การสื่อสารการเจรจาหรือการต่อรองใดๆของคุณก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จนะคะได้คู่ค้าคู่ขายได้เซ็นสัญญาได้เซ็น รับการอนุมัติบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยหรือเป็นช่วงที่ การรอคอยของคุณจะประสบความสำเร็จ การเลือกกับเส้นทางที่คุณคิดว่ามันถูกมันจะสำเร็จนะคะเพราะว่า สี่ไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งอนาคตมีโอกาสที่การตัดสินใจอะไรของคุณก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีถึงจะมีความอึดอัดบ้าง ความเหนื่อยยากบ้างแต่มันเป็นโอกาสดีที่มันจะ เหมือนสร้างตัวตนของคุณเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่อาจจะ เพ่งเล็งก็ได้แต่ว่าการเพ่งเล็งหมายถึงว่าเขาจะดูผลงานของคุณจะดูความสามารถของคุณก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะมีไฟมากๆพระอังคารคือ เทพแห่งสงครามการมีไฟการมี passion การ ลงมือทำกับสิ่งที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ขยันมากๆขยันเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จแต่ไพ่ก็ขึ้นมาในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ success สิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จแน่นอนขอให้ลงมือทำสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Morning หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับ Morning หรือไม่ก็ support Morning ได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ